ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บาย อิจิสไตล์ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ หาเรื่องยังไงสโมสรอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทีมยักษ์ใหญ่ของลีกเนเธอร์แลนด์สนใจนักเตะ ดี เอ็น เอ ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์วัยเจ็ดปีนะโดยประกาศในการเซ็นสัญญานักเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์หรือว่าเขาชื่อว่าดาเนียลโจฮันสการุตร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยที่เรียกว่าสัญญาของเขานะฮะมีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะสำหรับดาเนียลโยฮันสการุตลูกแข้งลูกครึ่งไทยวัยสิบเจ็ดปีเล่นตำแหน่งปีกเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาโดยมีคุณแม่เป็นชาวไทยพ่อเป็นชาวนอร์เวย์ถือว่าเป็นนักเตะพรสวรรค์ของวงการฟุตบอลนอร์เวย์อย่างแท้จริงความสามารถโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมรุ่นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของริลสตอมลีกสูงสุดของนอร์เวย์ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโจนาธานเข็มดีเปิดโพสต์เปิดสาเหตุพลาดมีชื่อทีมชาติไทยเดินทางกลับเดนมาร์กนะโดยทางด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยในยุคของนิวเจนเตรียมจะลุยศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งมีคิวพบกับทางด้านของทีมชาติเลบานอนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนและก็พบกับทีมชาติสปป.ลาววันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนทีมชุดนี้จะเป็นการเตรียมทีมสำหรับล่าแชมป์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ช่วงเดือนธันวาคมในครั้งนี้กันอีกด้วยปรากฏว่ารายชื่อของโจนาธานเข็มดีปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กได้รับคนสำคัญของทีมชาติไทยชุดแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนั้นโจนาธานเข็มดีโพสต์ข้อความเปิดเผยถึงสาเหตุที่ไม่มีชื่อกับทางด้านของทีมชาติไทยชุดนี้และต้องเดินทางกลับไปยังเดนมาร์กโดยเขาระบุนะว่าเนื่องจากว่าเขามีอาการบาดเจ็บทำให้ใช้เวลานี้ในการเดินทางกลับเดนมาร์กทำธุระเรื่องพาสปอร์ตเพื่อเตรียมความพร้อมช่วยทีมชาติไทยในการลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ และมีกำหนดเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงสัปดาห์หน้าพร้อมได้รับกล่าวคำขอบคุณจากแฟนทุกคนนะฮะที่เป็นห่วงในเวลานี้เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าเขาไปต่อพาสปอร์ตนะฮะและก็เจ็บด้วยก็เลยไม่มีชื่อในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของโจนาธานเข็มดีกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงสมุทรสงครามเปิดเผยสองผู้เล่นร่วมคว้าแชมป์กีฬาฟุตบอลนักเรียนแห่งเอเชียนะโดยกระเบนพิฆาตสมุทรสงครามซิตี้ร่วมแสดงความยินดีกับสองนักเตะดาวรุ่งที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาฟุตบอลขาสั้นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีชิงชนะเลิศเอเชียครั้งที่ สี่สิบ ปด โดยรายแรกเดี๋ยวเจ้าแชมป์นาทีตามประดับและก็เจ้าเวียนะฮะพิทยากรจันเจียมร่วมกับเพื่อนๆตัวแทนนักเรียนไทยทุกคนสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ที่ประเทศอินโดนีเซียโดยนักเรียนไทยเอาชนะทีมนักเรียนจีนไปด้วยสกอร์ สามต่อสอง นัดชิงชนะเลิศก่อนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเอเชีย สาม สมัยติดต่อกันขณะที่เจ้าแชมป์นาทีตามประดับยังสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวมาครองได้อีกด้วยในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถือว่าขอแสดงความยินดีกับน้องคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสุพนัทลงซ้อมครั้งแรกกับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์หลังกลับจากทางด้านของ โอ เอช รวน โดยกันนี้หลังจากที่ได้ยุติสัญญายืมตัวกับ โอ เอช รวนทีมในศึกจูเบราโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยก็กลับต้นสังกัดที่แท้จริงอย่างทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยสุพนัทเหมือนตาเพิ่งจะลงสนามฝึกซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกณบุรีรัมย์แคมป์บางบ่อสมุทรปราการเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนร่วมกับนักเตะบุรีรัมย์ที่เตรียมความพร้อมก่อนที่จะบุกไปเยือนระยอง เอฟ ซี ในศึกฟุตบอลไทยลีกวันที่ สิบ พฤศจิกายนอย่างไรก็ตามสุพนัทจะสามารถลงทะเบียนลงเล่นในเกมไทยลีกกันอีกครั้งในช่วงเลกที่สองขณะที่ เอ เอฟ ซี Champions League Elite จะพร้อมช่วยทีมได้ทันทีในเกมที่เปิดสนามช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟรอนตาเร่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน โดยสำหรับทางด้านของสุวรรณัฐเหมือนตาจะเข้ารายงานตัวกับทีมชาติไทยที่โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและเก็บตัวฝึกซ้อมที่ บี จี ที ซี ในครั้งนี้ต่อไปก่อนจะช่วยทัพช้างศึกลุยศึกฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนดังนี้ไทยพบกับทางด้านของทีมชาติเลบานอนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณ สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตไทยพบกับสปป.ลาวในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณ สนามมหาวิทยาลัยรังสิตและทั้งสองนัดจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี Facebook เอฟ เอ Thailand Facebook YouTube และก็ช้างศึก Official ในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฟุตซอลทีมชาติไทยคว้าที่สามชิงแชมป์อาเซียนธนวัฒน์เบิ้ลทุบออสเตรเลียไป สี่ต่อศูนย์ โดยการนี้ไม่ต้องเสียใจนะฮะยังไงก็ยังมีอะไรติดมือมาอยู่แล้วเมื่อธนวัฒน์เกิดบางประจันซัดเบิ้ลบวกกับพีรพัฒน์แก้ววิไลและก็อมรินทร์เอกาพันธ์ยิงคนละหนึ่งตรงพาฟุตซอลทีมชาติไทยทุบออสเตรเลีย สี่ต่อศูนย์ ส่งให้ตัวเล็กช้างศึกคว้าที่สามศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ไปครองในครั้งนี้ โดยงานนี้การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ สิบแปด อาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ช้างศึกไฟท์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของบิ๊กป๋อม อดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็บิ๊กทิน สุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ลงสนามนัดชิงที่สาม พบออสเตรเลีย เกมนี้ได้รับความสนใจจากแฟนฟุตซอลชาวไทย เข้าชมเต็มความจุอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยรอบรองชนะเลิศไทยพ่ายอินโดไป หนึ่งต่อห้า ส่วนออสเตรเลียแพ้เวียดนามในช่วงต่อเวลาพิเศษ สี่ต่อห้า เกมนี้มิเกล โรดริโกหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่ง ห้า คนแรกเป็นณัฐพงษ์ หยีมะเหรม ธีรพัฒน์เหมือนศรี ธนโชติเสาะแสวง อาทิตพงษ์มุ่งพราย และก็ธนวัฒน์เกิดบางประจัน โดยเริ่มเกมนาทีที่ หก ไทยมาได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากอมรินทร์เอกาพันธ์ จ่ายบอลต่อมาให้กับพีรพัฒน์แก้ววิไดยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งตรงตาข่ายเข้าไป ต่อมานาทีที่สิบสอง ไทยมีจังหวะลุ้นบทสกอร์เพิ่มเติม เมื่อชาววาราศรีอาวุธ จ่ายบอลออกมาให้กับอมรินทร์เอกาพันธ์ ได้ยิงด้วยขวา บอลไปฉลับแมทริว จิโอ เวนารี กัปตันทีมออสเตรเลียออกหลังไปแบบน่าเสียดายนาทีสิบเจ็ด ไทยมาได้ประตูออกนำห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ จากชาวราศีอาวุธจ่ายบอลมาให้กับทางด้านของธนวัฒน์เกิดบางประจันได้ซัดด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษเข้าประตูไปในครั้งนี้ จากนั้นนาทีสิบเก้า ไทยมาบวกประตูเพิ่มเติมเป็น สามต่อศูนย์ จากชาวราศีอาวุธจ่ายบอลทะลุช่องให้กับธนวัฒน์เกิดบางระจันได้ยกบอลเข้าประตูไปเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในเกมเกมนี้ และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาต่อกันที่ครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบเก้า ไทยมีโอกาสลุ้นประตูหนีห่าง ชาวบราศีอาวุธพาบอลขึ้นมาก่อนจะซัดด้วยซ้ายไปติดเซฟโนอาฟริกมือกาวออสเตรเลียที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเฝ้าเสาแทน นาที สามสิบสอง ไทยมาได้จังหวะลุ้นบวกประตูเพิ่มอมรินทร์เอกาพันธ์พาบอลหลบสองผู้เล่นออสเตรเลียก่อนจะจ่ายให้กับธนวัฒน์เกิดบางประจันซัดด้วยซ้ายบอลดุดเสาออกไปแค่นิดเดียวก่อนที่นาทีที่ สามสิบหก ไทยจะมาได้ประตูเพิ่มเติมมาเป็น สี่ต่อศูนย์ จากจังหวะเล่น power play การพลาดของออสเตรเลียและก็เป็นอมรินทร์เอกาพันธ์ยิงไกลจากแดนตัวเองเข้าประตูไปจบเกมฟุตซอลไทยเอาชนะทางด้านของทีมชาติออสเตรเลียไป สี่ต่อศูนย์ คว้าอันดับสามศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ออสเตรเลียจบด้วยอันดับที่สี่ ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าได้ที่สามนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเสียใจเป็นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แชมป์เก่าเจลีก สองพันยี่สิบสาม บุกเจ้าโตเกียววาดี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะโดยการนี้ทางด้านของวิสเซลโกเบนะฮะทีมแชมป์เก่าบุกแบ่งแต้มกับทางด้านของเดบ้านกับโตเกียววาดี้ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอล เจ วัน ลีก สองพัน ยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่ สามสิบหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน ณ สนามอายิโนโมโตะสเตเดียม โดยเกมนี้โกเบได้นำประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากซาโตชิ ยามาคาวะ ก่อนจะเสียประตูให้กับทีมเจ้าถิ่นเวอร์ดี้ หนึ่งต่อหนึ่ง จากการทำเข้าประตูตัวเองของมาติอุส ทูเรอร์ฐานิสถานการณ์ในลีกล่าสุดของโตเกียววาดี้แข่งทั้งสิ้น สามสิบหก นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สิบสาม แพ้ไป เก้า มีทั้งหมด ห้าสิบห้า แต้ม รั้งอันดับที่ หก ของตารางคะแนนล่าสุดในขณะนี้ ส่วนโปรแกรมนะฮะการแข่งขันนัดต่อไปของโตเกียววาดี้จะเปิดรังพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึก เจ วัน ลีก สองพันยี่สิบสี่ แมตช์เดย์ที่ สามสิบเจ็ด ในวันเสาร์ที่ สามสิบ นะฮะพฤศจิกายน เวลา สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามอายิโนโมโตะสเตเดียม ส่วนด้านของสถานการณ์ของวิสเซลโกเบแข่งทั้งสิ้น สามสิบหก นัดนะฮะ ชนะไปทั้งหมด ยี่สิบ เสมอ แปด แพ้ไป แปด นะฮะ มีทั้งหมด หกสิบแปด แต้ม หลังจากฝูงของตารางคะแนนต่อไป โดยมีซานฟรานเช่ฮิโรชิมาตามมาเป็นอันดับที่สอง ห่างอยู่ที่ สาม แต้ม แต่ซานฟรานเช่ฮิโรชิมาแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดในขณะนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อี ที อี Style ประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ